สวัสดีครับ ผมผมมิตรภาพพาเพลินนะครับ นี่ อี พี สองร้อยยี่สิบห้าโอเคครับ ก็ พอดีไมค์โทรศัพท์ผมเป็นอะไรไม่รู้นะ อยู่ดีๆมันก็ ใช้ไม่ได้นะครับ เลยผมมาอธิบายแบบนี้แทนคือ ช่วงนี้รถผมมาครับ ได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็เพิ่งมารีวิวนะ ก็นี่นะอย่างที่เห็นครับ ตอนนี้ผม ปะเก็นทองแดงผมได้เปลี่ยนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ เนี่ยตามภาพเลยครับ เนี่ยครับ อะไร ผมถ่ายอะไรของผม เนี่ยไม่มีไม่มีรอยฝารั่วเรียบร้อยนะ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่มีรอยฝารั่วแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ฟังผมพูดแบบนี้ไปเรื่อยเดี๋ยวถ้าไมค์ผมผมมันพูดได้ช่วงไหนผมก็จะไม่ได้มาพากย์แบบนี้หรอกครับ คนพากย์อาจจะไม่ตรงกับภาพนะครับ เนี่ยตอนนี้ไอ้นี่ตอนนี้ที่ผมซูมประเก็นฝาให้ดูว่าไม่รั่วแล้วนะ เนี่ยโฟกัสละกล้องโฟกัสละนี่ครับ ไม่รั่วแล้วครับ งบประมาณทำไปก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับทำเองนะครับ ผมนั่งทำเองอยู่บ้านแต่จริงๆแล้วรถมันเสร็จนานแล้วแต่ว่า ผมไม่ได้ มารีวิวให้ดู สักทีนะ นี่ครับดูสภาพรถมอมแมมมากจอดค่อนข้างนานแล้วก็ไม่ค่อยได้ขี่นะครับ ส่วนช่วงนี้มันก็ไม่มีนะเดี๋ยว ไปฟังเสียง รถกันเลย เพราะว่าของผมก็จะมีโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งแต่ว่ามันเป็นโปรเจกต์เล็กๆนะครับไม่ใหญ่มาก ไปดูกันเลย ผมอันนี้ผมแค่พูดบรรยาย โอเค เดี๋ยวก็ มา เจอกันเลย ไปฟังเสียงแล้วกันเลยครับ นี่ครับเสียงเครื่อง อาจจะดังหน่อย โอเค เจอกัน อี พี เดี๋ยวผมจะมาล้างรถแล้วก็ ค่อยๆจัดแต่งไปทีละจุดนะครับ โช้คก็โช้คปลอมเตี้ยมากนะครับ โช้คตัวนี้ สเตอร์ สเตอร์ผมขอเป็นไม่บอกแล้วกัน เดี๋ยวรอให้มีผลงานของมันก่อนนะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นร้อยสิบของผมเองนะครับ แล้วผมได้ทำการปรับเป็นภาพเบลอแล้วครับ เพราะว่ามันเห็นป้ายทะเบียนรถผมนะ เพราะว่าผมยังไม่ค่อยกล้าเปิดป้ายทะเบียนสักเท่าไหร่นะครับ ส่วน นี่ เพลา มันคดครับ ล้อผมมันดุตอนนั้นที่ผมขี่ไปนะครับ รถผมมันยางรั่ว แล้วผมบดกลับบ้านค่อนข้างหลายโลเลย นั่งสองกับเพื่อนมา บดกลับบ้านครับ แล้วนี้เกิดการไม่รู้ว่า คันนี้ผมซื้อมา มันรถมือสองนะครับ ผมซื้อมารถมือสอง ผมได้ทำไปแล้ว เครื่องผมได้ทำไปแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่บอกว่าลูกอะไร เดี๋ยว มันจะมี ผลงานของมัน ใน จี พี เอส นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมทักบอก เอ้ย เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ แล้วส่วนนี้ คือรถจักรยานที่ผมบอกว่าจะเป็นโปรเจกต์ต่อไปที่ผมจะทำนะครับ เป็นรถจักรยาน ใส่เครื่อง อ่า เครื่องสูบน้ำนะครับ ส่วนร้อยสิบของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการขึ้นโลใหม่ แล้วผมก็จะอธิบายให้ฟังว่าเพราะอะไร ตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ